แค้นข้ามมา3 ปีเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปมั้ยอ่ะ 4 3 2อ่ะ
เอามาสวัสดีครับทั้งสองคนเลยครับผม
สวัสดีครับผม ต้องบอกว่าแค้นมาเท่าไหร่3 ปี
3 ปีครับผม
ต้องบอกว่าก้องธรณีนี่เคยชนะมาพิกัด122วันนั้นอ่ะภาคนี้มาเจอน้ำหนัก131
ครับ
เรามาฟังของ
เป็นไง ก้องธรณีก่อนเลย
ก้องธรณีก่อนอ่ะมาไง
ครับผมสวัสดีครับ
ก้องธรณีเมื่อกี้เหยียบตาชั่งน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
131ครับ
131
ครับ
เป็นไงบ้างครับ131
ก็ สวัสดีครับ
พอดี
ครับผม
เห็นบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยชกกับเขา
เคยชก3 ปีที่แล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะครับ
ชนะ คือวันนี้3 ปีที่ผ่านมาวันนี้คิดว่าจะย้ำแค้นได้ไหม
ก็ ย้ำได้ครับ ต้องดูบนเวทีครับผม
สภาพร่างกายตัวนี้เป็นไงครับ
ก็100%
ล่าสุดก็โชว์สวยเลย
ครับผม
ชนะแตกกิ่งซางเล็ก
ครับ
คมปฏักครับเคยเจอกันแล้วครับอาวุธไหนที่สร้างความหนักใจให้กับเรามากที่สุดครับ
ครับผม ก็มีเข่าครับ แล้วก็ตีนครับ ก็ ดูบนเวทีดีกว่าครับ
คิดว่าวันนี้แข้งซ้ายเราเตะอยู่ไหม
ก็น่าจะอยู่ครับผม
น่าจะย้ำแค้นได้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดเขาเดินถึงตัวครับเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ดูบนเวทีดีกว่าครับ
หรือว่ามีให้ดูแน่นอนแต่ว่าไม่บอกตรงนี้
ครับ
ครับแก้เป็นยก
อ๋อดูบนเวที
ครับ
ครับมาที่คมปฏักบ้างครับโอ้โห สวัสดีครับน้อง แค้น3 ปีที่ผ่านมายังฝังอยู่ในใจ
ครับ
วันนั้นบอกได้ไหมเกมมันไปจบแบบไหนที่เราพ่ายไปวันนั้นนะครับ
ก็น่าจะ ล้ม
วันนี้ก็ วางเกมแก้เกมมาเป็นอย่างดี
ครับ
คิดว่าจะ มาล้างอายล้างแค้นได้ไหม
ได้ครับน่าจะได้
หลักๆเลยเขาบอกว่าเขาเตรียมแข้งซ้ายมาแล้วเราครับ
ก็เก็บแข้งซ้ายเขา
คือหลักๆเราก็คือบังแข้งซ้าย
เรื่อยๆครับ
เดินถึงตัวตลอด
ครับไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดดูว่าจังหวะเป็นรองเราก็พยายามเดิน
ๆครับ
ไฟนี้เก็บตัวซ้อมอยู่ที่
เด็ดละ
เดชรัตเป็นไงบ้างคู่ปั้มคู่ซ้อม
ครับ ได้ไปปั้มค่ายรีเบียม
ตั้มที่ทีเบียม
การปั้มทีบีเอ็มคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะเลย
เยอะเลย
มีทั้งใครบ้างนะยอดทองไทย
มีเพชรธงชัย
เพชรธงชัยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คือว่าวงในนี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
หายห่วง
ครับ
มั่นใจว่าจะ ย้ำมาล้างอายแก้มือได้สำเร็จ
ล้างอายได้ อ่ะแฟนคลับถามมาเตะก้านคอ
ใช่ครับลูกทีเด็ดของเราเลยวันนี้มีให้เห็นไหม
จะมีเห็นไหม
ถ้ามีโอกาสก็เตะอยู่
ข
มันแล้วแต่โอกาส
อแค่มีโอกาสถ้าโดนก็คือปิดบัญชีเลย
ครับ
แต่ถ้าไม่โดนก็ว่ากันไปอีกที
ครับ
ครับ
คิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับวันนี้
ก็น่าจะสนุกครับ
สนุก
ครับ
สั้นๆเลยครับน้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราวันนี้นะครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆ FC ทุกคนครับไฟต์นี้จะล้างแค้นให้ได้ครับ
ครับผมก็มาที่ ก้องธรณีครับ
ครับผม
ก็วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องธรณีด้วยนะครับ
ครับผมขอบครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมครับขอให้ครับขอบคุณครับนี่ก็เป็น
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ก้องธรณีกับทางด้าน
แค้น3 ปี